โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมยังอยู่ในเว็บไซต์ของทางอ่า Sexy Baccarat นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้กับเกม Treasures Wild นะครับเกมของทางค่าย Pragmatic Play นะท่านผู้ชมนะกับทุน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเดี๋ยววันนี้จะมาซื้อ feature กันให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไม้เท่าไหร่กันดีท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไม้หนักๆเลยนะครับผมไม้แรกนะสัก เอาเป็น เจ็ดพันสองร้อย แล้วกันนะครับมาครับ พร้อมก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ มาดูกันท่านผู้ชมไม้แรกนะ ถือว่าหนักหนาเอาการอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะบวกหรือเปล่านะโอ้โหเงินสะสมในหีบก็แค่ห้าร้อยสิบบาทเองนะท่านผู้ชมนะถ้าวายไม่เข้านี่ก็คือเจ๊งนะรอบนี้นะ โอ้โหยังไม่เข้าสักตัวดูดิ เฮ้ยเกินไปไม้แรก โอ้โหเงินรางวัลสะสมเพิ่มครับโอ้โหพันแปดแล้วนะจากห้าร้อยนะครับเออวายสามตัวแบบนี้โอ้โหสวยเลย โอ้โหมาเข้าหลังๆนะท่านผู้ชมนะนึกว่าจะเจ๊งไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ทุนนะท่านผู้ชมเออกระหมุนสุดท้ายขอเหอะขอไว้อีกสามตัวไม่มาว่ะเฮ้ย ก็ยังขาดทุนไปประมาณ สองพัน ได้นะท่านผู้ชมนะ ไปกันต่อไปกันต่อครับโอ้โหก็ยังถือว่าดีอยู่นะไม่ เขาเรียกอะไรวะ ที่แรกนึกว่าจะยับแล้วนะ ขออีกสักไม้แล้วกันนะครับผม แต่มันก็ยังมาอยู่เนาะ โอ้โหดูดิเงินรางวัลสะสม สามพันเก้าร้อย ท่านผู้ชม ถ้าวายเขาแค่สามตัวนี่บวกเลยนะเออ โอ้โหแปดหมุนมันจะโอ้โหดูดิสะสมอีกแล้ว สี่พันแปดร้อย เอา ว่าไง โอ้โหบวกแต่รางวัลสะสมเฮ้ยวายไม่มาก็ไม่มีค่านะเว้ยมาหน่อยเถอะ โอ้โหรางวัลสะสม ห้าพัน โอ้โหวายมาสองตัวผู้ชมจังหวะนี้บวกหมื่น ยอดครับเซนเซชันแนลนะ โอ้โหนึกว่าจะเจ๊งว่ะ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวก็ยังดีสวยๆกันไปเซนเซชันแนลอีกแล้วท่านผู้ชมดูดิ อีกสองหมุนนะครับขออีกสักสองตัวได้ไหม มาขออีกสักสองตัวเหอะหมุนสุดท้าย โอ้โหไม่มาท่านผู้ชมน่าเสียดายนะครับ โอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรครับบวกมาแล้วครับจังหวะนี้ หมื่นห้าพัน ท่านผู้ชมนะก็ถือว่า โอ้โหใช้ได้อยู่นะครับกำไรบวกเท่าไหร่วะนั่น โอเคครับ หมื่นแปดพัน ก็ มีกำไรบวกมาที่ประมาณ หกเกือบเกือบ เจ็ดพัน นะท่านผู้ชมนะโอ้พอแล้วดีกว่านะครับซื้อแค่สองไม้เองนะท่านผู้ชมแป๊บเดียวนะครับพอแล้วท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะท่านผู้ชมนะกำไรบวกแล้วเราเพ่นดีกว่านะท่านผู้ชมไม่ไปต่อแล้วนะครับผมอ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมวันนี้บ๊ายบาย